สวัสดีครับ วันนี้ได้เวลาแกะของเล่นใหม่กันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนะ มีอย่างหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆที่บางทีอาจจะเพิ่งติดตามมานะครับ ได้ดูย้อนหลังกันนิดนึงว่าสำหรับรุ่นครบรอบ ยี่สิบ ปีเนี่ยเราผ่านอะไรกันมาบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูของเล่นใหม่กันวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มดูทีละตัวกันเลยนะครับผม อันนี้ขอย้อนนิดนึงนะฮะ อันนี้คือ Digital Monster เวอร์ชันครบรอบ ยี่สิบ ปีนะฮะ อันนี้วางจำหน่ายตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ มีทั้งหมด สอง สีเบื้องต้นนะ คือ Original Brown กับ Grey นะครับ อันนี้คือ สอง สีแรกที่วางจำหน่ายปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ถัดมาฮะ ก็ยังมีของอย่างอื่นมาให้เหล่าเด็กที่ถูกเลือกได้เปย์กันครับ นั่นก็คือนี่อีก สาม สีครับที่มาออกวางจำหน่ายเพิ่มนะฮะ นี่มี สาม สีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปีวางจำหน่ายเรื่อง สองพันสิบเจ็ด เช่นกันนะครับ จะมีตัว Supermon Color นะครับ Alphamon Color แล้วก็ Omegamon Color นะครับ สาม สีกับ สอง สีเมื่อกี้คือซีรีส์ในส่วนของ Digital Monster รุ่นครบรอบ ยี่สิบ ปีครับ นี่คือชุดแรกที่เราเล่นกันไปแล้วนะฮะ ถัดมานะครับ จะมาขึ้นซีรีส์ใหม่กันนะครับ ที่เพิ่งเริ่มเล่นกันไม่นานมากนะครับ เดี๋ยวมาดูของกันนี่ นั่นก็คือคู่นี้ครับ Pendulum รุ่นครบรอบ ยี่สิบ ปีครับ ออกวางจำหน่ายตอนปี สองพันสิบแปด นะครับ มีทั้งหมด สอง สีคือ Original Blue กับ Grey นะครับผม นี่คือ สอง กล่องนี้ และหลังจากนั้นนะฮะ ก็ยังตามมาด้วยคู่นี้ครับ นี่เลย Pendulum รุ่นครบรอบ ยี่สิบ ปีเช่นกันนะครับ ก็วางจำหน่ายปี สองพันสิบแปด ครับ มีทั้งหมด สอง สีคือ Dukemon Color กับ Beelzebumon Color นะครับ นี่คือ Pendulum รุ่นครบรอบ ยี่สิบ ปีครับ และในวันนี้นะฮะ เราจะมาแกะของเล่นใหม่กันสำหรับใครที่ติดตามกันอยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้คือตัวอะไร นั่นก็คือ นี่ครับผม Digital Monster X นะครับ มี สอง สีนะฮะ คือ Black กับ White ครับ วางจำหน่ายตอนปีดูกัน สองพันสิบเก้า ครับ ก็คือเป็นเดือนมีนาคมของปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ ก็ในญี่ปุ่นคงหากันได้แล้วแหละ แต่ในไทยอาจจะต้องรอกันนิดนึงนะครับ อันนี้เรามาดูแพ็กเกจกันก่อนนะฮะ บอกก่อนว่ายังไม่ได้แกะเลยนะครับ ด้วยความตื่นเต้นก็อยากจะแกะไปพร้อมกับเพื่อนๆ รู้เท่าๆกันดีกว่านะครับผม อันนี้มาดูแพ็กเกจกัน นี่คือแพ็กเกจตัวแรกครับ ตัว Black นะครับ พื้นหลังจะเป็นเอ่อ Wargreymon X นะครับ แล้วก็มีตัวตัวนี้นะครับ เป็นลูกเล่นสำหรับเครื่องรุ่นนี้ นี่คือแพ็กเกจด้านหน้าครับ จะเห็นตัวเครื่องสีดำแดงสวยงามมาก แล้วก็ดูด้านหลังกันครับ นี่จะมีพูดถึง Digital World นะครับ มี Map System นะครับ Side System Battle System แล้วก็ Backup System ครับ แล้วก็เป็นพวก digimon ที่เป็นตัวพิเศษนะครับ นี่คือ Minervamon นะครับ X Antibody ในส่วนของแพ็กเกจนะครับ ด้านหลัง คราวนี้เราดูสีขาวกันนะฮะ จะเป็นเอ่อ Metal Garurumon X นะครับ หน้าตาแบบนี้ ตัวเครื่อง body สีขาวตัดน้ำเงินครับ สวยทั้งคู่เลย แล้วก็ด้านหลังกล่องครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีหลอด Diamond X นะครับ เหมือนว่าคู่นี้ถ้าผมจำไม่ผิดเขาจะชนะการประกวดตอนโหวตกันนะครับ ก็เลยได้คู่นี้มาเป็นตัว Exclusive ของเครื่อง อ่ะ พร้อมกันหรือยัง เดี๋ยวเราจะมาแกะไปด้วยกันนะครับ ผมขอแกะสีโปรดก่อนคือดำแดงนะครับ ลุยแล้วนะ ตื่นเต้นมาก จริงๆได้มาเมื่อวานแล้วก็ไม่ว่างนะครับ ก็เลยมาว่างแกะวันนี้ นี่เนี่ย กรีดกันนิดนึง ฮึบ หายะ เอาใหม่จากด้านบนละกันนะครับ นี่ ลงมาแบบนี้ ถ้าพูดผิดพูดถูกอะไรต้องขออภัยด้วยเอาชนขาตั้งกล้องนะครับ เพราะอันนี้ก็แกะครั้งแรกด้วยกันเลยนะครับ ผมไม่อยากแกะก่อน ก็เลยจะไม่ค่อยได้เตรียมตัวอะไรมา อืม เรียบร้อย แกะแล้วนะครับ โอ้ ลืมไปมันมีข้างบนเสมอ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงร่องตรงนี้ อืม ครับ เสร็จแล้ว สไลด์ตัวนี้ออกมาครับ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องนะฮะ นี่ มาดูกัน นี่คือเครื่อง Digital Digital Monster X นะครับ Black Color นะฮะ ตัวหน้าตาจะเหมือนกับตัว V-Pet ยี่สิบ ปีนะครับ แบบเดียวกันเลย แต่ลักษณะของการเพ้นสีจะเปลี่ยนใหม่ นี่คือด้านหน้านะครับ ปุ่มสามปุ่มมาตรฐาน ด้านบนหัวต่อนะครับ connector ด้านล่างเป็นแบบนี้ ด้านข้างครับ แล้วก็ด้านหลัง นี่ หน้าตาแบบนี้นะฮะ ตื่นเต้นดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูของประจำกล่องก่อนนะครับ นั่นก็คือคู่มือครับว่ามีอะไรมาให้บ้าง นี่มีตัว Digimon Chronicle X ด้วยนะ เอ๊ะ ใช่ฉบับเดียวกับที่แถมใน Pendulum X ก่อนไหมนะ ใครจำได้กันไหมฮะ ผมขออนุญาตแกะจากข้างในอย่างนี้ดีกว่านะครับ ฮึบ ไอ้ นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอเค แกะได้แล้ว อ่ะ ได้แล้วครับ เดี๋ยวมาดูทีละชิ้นกัน เอา นี่ผมทำขาดเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้อ่านไม่ออกนะฮะ Project Arc อะไรสักอย่าง มี Magnamon X นะครับ หน้าตาข้างในเป็นแบบนี้ ผมฉีกขาดเหรอ ตกใจ แต่ข้างในก็ไม่เห็นจะมีอะไรขาดที่ซอง ทำไมมันขาดล่ะ นี่นะฮะ มีการ์ตูนให้ดูด้วย เป็นแบบนี้ ใครอ่านออกบ้างเนาะ ผมอ่านไม่ออกเลย สงสัยต้องเอามือถือมาแปลนะครับ จบที่ตรงนี้นะฮะ ตัวการ์ตูน คราวนี้เรามาดูคู่มือกันหน่อยนะครับ นี่คือคู่มือที่มาในกล่อง มากับกล่องนะครับ กางออกมาแบบนี้ครับ คู่มือจะถือผมว่ามันค่อนข้างละเอียดนะ หมายถึงว่าเยอะกว่าคู่มือเล่มปกติของ Pendulum นะครับ ก็มีในส่วนของการตั้งเวลา แล้วก็ digimon ก็จะฟักมานะครับ นี่มีส่วนของเวลาต่างๆ ฮึบ อะไรอะ Event Attack Gate Quest Battle Digimon นะครับ ก็ก็คือเป็นเรื่องของการสอนการเล่นเลยนะครับ รวมถึงหน้าตาปุ่มต่างๆ ด้วยมี Status Training นะฮะ ให้อาหาร Quest Battle มีห้องน้ำ มีปิดไฟนะครับ รักษาอัลบั้มนะฮะ มีอัลบั้มเหมือนเดิม มี Connect แล้วก็มี Noti ครับ หน้าตาหลักๆจะเหมือน Vpet เลยนะฮะ แต่จะมีความเป็น Pendulum X เข้ามาใส่ให้ แล้วก็มีเรื่องของ status ครับ ค่าความอิ่ม ค่าความพยายามยังมีอยู่เหมือนเดิม ค่าความแข็งแกร่ง อายุน้ำหนักนะครับ มีเรื่องของเลเวลกับประสบการณ์มาด้วยนะฮะ อันนี้จะมีความเป็นเกม อาร์ พี จี เข้ามาด้วย แล้วก็เรื่องของอัตราส่วนชนะนะครับ Battle Rate นี่กดก็จะรันเมนูตามนี้ แล้วก็เรื่องของไอเทมต่างๆที่เราได้จากเกมนะครับ รูปแบบของการ training เรื่องของ Quest Battle นะครับ วันนี้เราอาจจะเน้นที่แกะกล่องนะครับ อาจจะไม่ได้ลงลึกมากว่าทุกอย่างเล่นยังไงนะครับ อันนี้ผมให้เพื่อนๆดูคู่มือก่อน นี่แล้วก็เรื่องของการอัพเลเวลนะครับ เลเวลหนึ่ง เลเวลสาม เลเวลสี่ ค่าของตัวน่าจะเป็นนี่ความหิวกับเกรดความแข็งแกร่งก็จะคือจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนถึงร่างสุดยอดแล้วก็จะมีร่างสุดยอดบวกด้วยนะครับ maximum ของตัวเลเวลก็จะสูงขึ้นนะฮะ หน้าตาแบบนี้ นี่มีเลเวลด้วยบอกค่าประสบการณ์ใช่ไหม แล้วก็วิธีเปลี่ยนฐานครับ พร้อมกันหรือยัง เดี๋ยวผมจะแกะแล้วนะ ก็เดี๋ยวตรงนี้หลบก่อนนะครับ ขอแกะเครื่องสีขาวด้วยเพราะคงแกะทีเดียวสองตัวเลยนะครับ สีขาวอีกหนึ่งตัวครับกรีดออกแล้วฮึบ แล้วก็ตรงนี้ครับ แบบนี้นะฮะ เนื่องจากคู่มือไม่น่าจะต่างกัน ก็เดี๋ยวแกะแล้วดึงแบตทั้งคู่เลยแล้วกัน แกะแล้วครับ มาดูสีขาวกันครับ เมื่อกี้เราดูสีดำกันไปแล้ว นี่คือ body ในส่วนของสีขาวครับ ขาวแต่น้ำเงินสวยงามมาก ตัว body เครื่องก็จะไม่ต่างกันนะครับ หน้าตาแบบนี้สวยทั้งคู่เลยมาเทียบกันดู background หลังจะต่างกันนะครับ เป็นคนละลายนะครับ ดูกันดีๆนิดนึง นี่ของสีดำเป็นแบบนี้ ส่วนนี้ของสีน้ำเงินครับ อาจจะเป็นส่วนประกอบทั้งเลือกสีแล้วก็เลือกฉากหลังนะครับ แล้วแต่ชอบ ได้เวลาแล้วครับ ผมดึงแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ Digimon X ครับ ไหนลองกดสิ ตั้งเวลา ตอนนี้ที่ผมอัดเป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ดูซิเวลาเป็นระบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผมตั้งทุ่มครึ่งตามจริงดีกว่า แล้วก็กดออกมาครับ นี่ครับตัวไข่โผล่มาแล้วนะครับ กับเครื่องหมาย X ด้วยแบบนี้นะฮะ เห็นกันชัดไหม เดี๋ยวผมดึงอีกฟองหนึ่งด้วยเช่นกันครับ มาตรฐานเดี๋ยวนี้น่าจะประมาณนาทีเดียวนะฮะในการฟักไข่ออกมา แล้วก็ตั้งเวลาอีกนิดนึง เดี๋ยวมาลองดูเมนูไปด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นการ Unbox ดูเครื่องกันนะครับ นี่ยังไม่ลงลึกวิธีการเล่นนะฮะ เพราะเพิ่งเคยเล่นเหมือนกันนะครับ ลองดูไปด้วยกันก่อน ได้มาแล้วทั้งสองเครื่องนะครับ สีขาวกับสีดำ เดี๋ยวเครื่องนี้ต้องฟักก่อน เพราะเราดึงออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมขอดูคู่มือนิดนึง เล่มสีขาวไง เล่มสีดำผมขาดได้ละ ผมว่าผมก็แค่ดึงเทปตัวนี้เฉยๆ แล้วก็เล่มสีมันก็อยู่ข้างในใช่ไง มันขาดได้เนาะ เล่มเมื่อกี้ เลยไม่กล้าดึงเพิ่มแล้ว เพราะผมดึงตรงนี้ใช่ไหม แต่ที่ขาดมันอยู่ฝั่งนี้ครับ งงนะฮะ ช่างมันช่างมันไม่เป็นไร ทั้งสองเล่มเหมือนกัน หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อน การ์ตูนเรื่องเดียวกันไหมเนี่ย อุ้ยฟักแล้วฟักแล้ว สตาร์ท ผมกดหยุด ฮึบ นี่คือระบบ Size System นะครับ เป็นการสุ่มตัวเลขนะครับ นี่เบอร์สี่ ผมดู status นิดนึง ดังนั้น ฝากหรือเปล่า ผมขออนุญาตให้อาหารก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวขอแกะดูการ์ตูนนิดนึง มาแล้วครับ อันนี้ก็ Size System เหมือนกัน กด เมื่อกี้ได้สี่ นี่ได้สี่เหมือนกัน เอ๊ะ เท่ากันเลย ระหว่างนี้นะครับ ที่ยังมี noti ผมขอให้อาหาร แล้วก็เดี๋ยวขอไปดูเครื่องนิดนึง เอ้ย ดูการ์ตูนอีกทีนึงก่อนนะครับ ว่าเมื่อกี้มันขาดได้ยังไง เพราะผมก็ดึงแบบนี้มา นี่แน่ ฮึบ ใช่ไหม แล้วผมก็ดึงเล่มนี้ออกมาตรงๆ อ๋อ ผมรู้แล้ว น่าจะติดขอบนี่แน่เลย มุมตัวนี้ ดังนั้นเพื่อนๆทุกคนที่เวลาดึงนะครับ ค่อยๆดึงนะ เนี่ย มันเกี่ยวเห็นไหมเนี่ย แบบนี้นะครับ มันอาจจะทำให้ตัวหนังสือมันขาดได้นะครับ ต้องระวังนิดนึง เหมือนกันนะฮะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่า อ่า ต้องซื้อสองสีนะครับ อันนี้พื้นฐานก่อน เดี๋ยวเรามาดูหน้าตานะครับ ตัวเครื่องนะครับ เมนูต่างๆ จะเหมือนกับตัว V-Pet กับ Pendulum นะครับ ลำดับ กดเข้ามาที่ status แรกก่อนนะครับ Bitter เข้ามา จะเป็นชื่อของ digimon พร้อมหน้าตานะครับ จากนั้นก็เรื่องของอายุกับน้ำหนัก เรื่องของความหิวครับ ซึ่งเกรดตรงนี้จะเพิ่มขึ้นตามเลเวลนะครับ เท่าที่ดูคู่มือเมื่อกี้ แปลว่าโตปุ๊บเกรดก็จะมากขึ้นจนครบสี่ช่องนะครับ อ่า ดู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  หัวใจไม่ได้เต็มด้วยนะครับ ไม่เหมือนกับตอนเราเล่น V-Pet กับ Pendulum นะครับ มีหัวใจขึ้นมาครึ่งเดียวด้วยความแข็งแกร่ง นี่ แล้วก็ Effort ครับ ค่าความพยายามเช่นเคย นี่ เลเวลหนึ่งใช่ไหม นี่ เลเวลหนึ่งครับ มีเครื่องหมาย star แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เป็นศูนย์ อัตราการชนะครับ โอ้ย น่าเล่นนะ มีความเป็นดูเป็นเกม อาร์ พี จี มากเลยนะครับ เมนูถัดมาครับ อาหาร อันแรกคือให้อาหารครับ นี่คือฉากตอนกิน แล้วก็ให้ยาครับ อันนี้เพิ่มค่าความแข็งแกร่งนะครับ ถัดมาครับ เป็นเรื่องของอะไรเอ่ย การ train normal หรอ ลองดูก่อน ให้กดหยุดที่ตรงที่สุดเหรอ อ้าว ไม่ตรงครับ นี่ยิงพลังไปห้าครั้งนะครับ นี่คือการ train แบบ normal คราวนี้มาดูการ train อีกอันนึงคือ Excite ดูสิ ฮะ เหมือนจะเร็วขึ้น อืม ต่างกันยังไง อ๋อ นี่ Critical ใช่ไหม นี่มี cutscene จุดเด่นของเครื่องรุ่นนี้ก็ตรงนี้แหละครับ สวยๆ นี่ Excellent นะฮะ ก็คือยิงได้ไม่พวกฮิตสูง อันนี้อึใช่ไหม ครับ ถ้าอึปุ๊บ เราก็กดมาที่คำสั่งห้องน้ำตัวนี้นะครับ ขวาบน นี่ได้โชว์ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เรา train กันไปหลายทีมาดู status นิดนึงนะครับ Hungry ยังไม่เต็ม นี่ strength เต็มเลย ความแข็งแกร่งนะครับ โอ้ เครื่องนี้ร้องเหรอ อันนี้อึนะครับ ผมกดเก็บนิดนึง แล้วก็มี noti สงสัยต้อง นี่ความความหิวความแข็งแกร่งเป็นศูนย์เลย ก็ต้องเรียบรีบเคลียร์ noti ก่อนนะครับ เหมือนเดิม เหมือนเราเล่น V-Pet กับ Pendulum เลย อ่ะ กลับมาดูเครื่องนี้ต่อนะครับ เมื่อกี้เราดูถึง train แล้วต่อไปเรามาดูตัว เอ่อ ถ้วยรางวัลนะครับ ยังเข้าไม่ได้เพราะเราเป็นร่างเด็กนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น battle ในตัวเครื่องนะ ก็คือน่าจะเป็น Quest Mode ของเครื่องนี้แหละครับ แล้วก็เลือกสถานะไฟครับ กดเข้ามาจะมีคำสั่ง on off ผมลองกด off หน่อยนะ อ่ากลายเป็น Cold Mode ของเครื่อง Pendulum นะครับ ก็คือ freeze ไว้เลยนะฮะ อย่าลืมว่า Cold Mode เนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มีผลกับในส่วนของการเวลาที่ใช้ในการเจริญเติบโตนะครับ อันนี้ผม on ปุ๊บ นี่กลับมาเล่นต่อ ถัดมาครับ เมนูรักษานะครับ แป๊บนึงนะอาจผ่านอ่า อันนี้จะเป็นเมนูรักษาครับ ยังไม่ได้ใช้ นี่ ไม่ได้ป่วยอะไรนะครับ แล้วก็อัดถัดมาเป็นอัลบั้มครับ ประกอบไปด้วย Backup ครับ Library แล้วก็ Recode คืออะไร Backup เหรอ มีสล็อต A กับ B สอง สล็อต ผมลอง Backup ดูปุ๊บ ไม่ได้นะครับ อันนี้อาจจะต้องขอศึกษาก่อน แล้วก็ Library ครับ นี่เหมือนอัลบั้มเก่าครับ ก็คือดูว่าเราเคยเลี้ยงตัวไหนได้แล้วบ้าง นี่โหย ถ้าขึ้นมาแบบนี้เท่เลยครับ มันก็จะรู้ว่าเรามีกี่ตัวจากทั้งหมด ซึ่งเป็นข้อดีของการคนชอบสะสมให้เลี้ยงให้ครบทุกตัวนะครับ อันนี้ผมชอบมาก แล้วก็ Recode คืออะไร อ่า อัตราการชนะนะครับ จุดเด่นดังหนึ่งเลยที่เห็นจนถึงเล่นตอนนี้คือเมนูเป็นอังกฤษนะครับ ดีๆ ยกเว้นชื่อ digimon นะครับ แล้วก็คำสั่งสุดท้ายครับ ในส่วนส่วนของการ Connect ฮะ แล้วก็ขวาล่างสุดคือ Noti นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ Unbox เมนูต่างๆ ตัวเครื่องนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าหน้าตาเครื่องเป็นยังไง สำหรับใครที่กำลังมองหาก็ลองหากันดูนะครับ ต้องบอกก่อนนิดนึงว่าเครื่องรุ่นนี้มันต่างกับตัวเอ่อ Vpet กับ Pendulum ตรงที่ว่ามันเป็นมันเป็นรูปแบบของการมีความเป็น อาร์ พี จี มากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเลี้ยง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 เหมือนเดิมนะครับ แต่มีเรื่องของการที่เราต้องลงดันไปทำ quest แต่ละเขาเรียกว่าแต่ละ map นะฮะ เพื่อปลดทั้งไข่พิเศษนะครับ แล้วก็ไม่เชิงเรียกว่าไข่พิเศษที่เส้นทางการเปลี่ยนร่างเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงการ connect ระหว่างสองเครื่องเพื่อปลด map map พิเศษนะครับ ซึ่งจะได้ถ้าผมไม่เข้าใจผิดข้อมูลที่เคยอ่านเจอก็คือได้เป็นเส้นทางของการเป็นดุกมอน X นะครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ข้อมูลเบื้องต้นผมให้ได้ประมาณนี้นะฮะ ขออนุญาตไปเล่นก่อนแล้วพอเล่นเป็นแล้วเดี๋ยวจะกลับมาสอนกันอีกทีนึงว่าเล่นยังไงสนุกแค่ไหนนะครับ สายเลี้ยงอาจจะต้องปรับตัวกันนิดนึง เพราะเราไม่ได้เลี้ยงแล้วปล่อยผ่านแล้วเรามีเรื่อง quest ที่เราต้องเล่นด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นของเล่นใหม่ประจำปี สองพันสิบเก้า สำหรับเพื่อนๆชาว digimon กันทุกคนนะครับ ยังไงก็ขอฝากคลิปวันนี้ไว้ให้ได้ชมกันนะครับ กับการแกะเครื่อง Pendulum เออไม่ใช่ Pendulum กับการแกะเครื่อง Digital Monster X นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ